น่ากลัวไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เอิร์ธ earthpynn ค่ะ ก็อีกไม่กี่วันนี้นะ ก็จะถึงเทศกาลฮาโลวีนกันแล้วนะ เอิร์ธเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ย ก็จะต้อง เตรียมแต่งหน้าหาธีมไปปาร์ตี้ฮาโลวีนกันเนาะ ใช่ ก็โดยทั่วไปนะคะ คนเราก็จะแต่งหน้าใช่ไหม แต่วันนี้เอิร์ธจะแหวกนิดนึงก็คือเอิร์ธจะทำนี่เลย มือ zombie แบบนี้ อืม ก็ เวลาอย่างสมมติว่าเราไปงานปาร์ตี้ใช่ไหมคะ คนอื่นเขาก็จะแบบแต่งหน้าแฟนซี แต่งหน้าอะไรอย่างงี้กันมาใช่ไหม เราก็แบบแต่งหน้าเต็มมาเลย smoky eye ดำ ใส่ชุดดำ สวย แต่ เข้าคอนเซ็ปต์คือมือ เป็นแบบมือ zombie น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ จินตนาการว่าสมมติเรายกแก้วขึ้นมา จะกินน้ำหรือกินอะไรอย่างงี้ปุ๊บ อ่ะ มือฉันจ้า น่ากลัวไหม มันก็เก๋ไปอีกแบบนึงเนาะ ก็วันนี้นะคะ เอิร์ธเลยจะมาทำเป็น Tutorial การทำมือ zombie แบบนี้ให้ดูกัน ก็เดี๋ยวยังไงไปลองดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เอิร์ธก็จะแบ่งเป็น ตัวที่ทำให้เนื้อเรายุ่ยๆดูเหมือนเป็นแผลเนาะ แล้วก็จะมี นี่เลย กาวลาเท็กซ์นะคะ จะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรยังไงก็ได้เลยเนาะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ ใช่ แล้วก็สำหรับเอิร์ธนะคะ คือเอิร์ธเนี่ยจะไม่ชอบแบบว่าเอามือแตะกาวมาโดนอะไรเงี้ย เอิร์ธก็จะมีแบบว่า ไม้ทากาว แล้วก็ฟองน้ำนะคะ ไว้สำหรับเกลี่ยกาวให้มันอยู่กับผิวเรา ก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของการตกแต่งไอตัวแผลปลอมของเราเนี่ย ให้มันดูแบบเหมือนแผลจริงๆนะ ก็ ส่วนมากเราก็จะใช้สีธีมหลักๆเลยก็คือ แดง ดำ น้ำตาลนะคะ โดยที่สีแดงเราจะใช้เป็น ลิปสติก ใช่ สีแดงสดแบบนี้เลยให้เหมือนเป็นเลือดเนาะ แล้วก็จะมีสีแดงอ่ะ สีแดงเลือดหมูแบบนี้ ให้มันดูแบบ ช้ำเลือดช้ำหนองแบบนี้ แล้วก็จะใช้เป็น อายแชโดว์นะคะ สีดำ สีน้ำตาล ใช่ สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็มีสีแบบเนื้อนี้ด้วย ก็ความจริงอันเนี้ยจะใช้เป็นอายแชโดว์เนื้อครีม เอ่อ สีเพ้นตัวหรืออะไรก็ได้นะคะ ตามที่เรามีเลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพวกนี้นะ ก็เรามีอะไรก็คือหยิบมาใช้ เน้นว่าเป็นแดง ดำ น้ำตาล อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มิกซ์สีให้มันดูน่ากลัว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ รองพื้นนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ในการที่ให้แผลเราเนี่ยมันดูเหมือนสีเหมือนผิวของเรา ก็คือจะใช้เป็นรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์อะไรก็ได้นะที่มันแบบใกล้เคียงกับสีผิวเรา โอเค แล้วก็ต่อมาอย่างสุดท้ายนะคะ ในส่วนของเล็บ อืม เล็บอันนี้เอิร์ธจะใช้เป็น <coughs> ขอโทษ เล็บอันนี้จะใช้เป็นยาทาเล็บนะคะ สีออกแบบแดงๆเลือดหมูนิดนึง อันนี้เป็น โอ พี ไอ Got the Bruise for Red อืม มันจะเป็นสีแบบแดงเลือดหมู ก็ใช้ทาเล็บ แล้วก็จะมีไม้จิ้มฟัน อันนี้นะไว้แบบเกลี่ยเล็บ ก็โอเคค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะใช้ทำยังไง ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ขั้นแรกนะคะ ก็คือเราเอากาวทาไปที่มือ หรือว่าจุดที่เราต้องการจะละเลง ต้องการจะให้มันแบบเกิดบาดแผล ก็คือทาไปเลย หนาพอสมควรนะคะ แล้วเราก็เอาฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ย เกลี่ย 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 ขอดูนิดนึง โอเค เกลี่ย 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 ตามชอบเลย ถ้ามันบางไปอย่างเงี้ยก็เอา เอาลาเท็กซ์ทาไปอีก ทาเพิ่มไปได้ ก็คือไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนาน รอนานกว่าจะแห้ง แต่ถ้าเกิดบางไปมันก็จะดูไม่เหมือนหนังเนาะ โอเค แล้วก็เกลี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษทิชชู่นะคะ ฉีก ก็จะฉีกอันนี้อีกทีนึงอะ ฉีกตามรอยตามแนวที่เราอยากได้อยากจะให้เป็นเลย แล้วก็ทำการแปะไป ทำให้มันแบบดูยุ่ยๆนิดนึงก็ได้นะ ให้มันดูแบบ เห็นปะ ให้มันดูแบบสักๆเนี่ย ก็แปะไปแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ จากนั้นก็รอให้มันแห้งก่อน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะหลังจากที่เรารอให้เจ้ากระดาษทิชชู่นี้แห้งแล้วใช่ไหม ขั้นต่อไปก็คือการทำกระดาษทิชชู่สีขาวนะคะ ให้เป็นสีเนื้อแบบนี้นะ โดยที่เราก็จะใช้รองพื้นในการจัดการก็วิธีทำง่ายๆเลย เทขออนุญาตเทรองพื้นแบบนี้ก่อนนะ เราก็จะเทรองพื้นเข้าไปบนผิวนะ แล้วเราก็เอารองพื้นเนี่ยทาเลยที่ขอบ เน้น ที่ขอบนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบ กลืนๆ กันไป อืมก็ทาให้ทั่ว แผลปลอมที่เราทำเลยนะ เห็นไหมเพราะมันจะเริ่มแบบ เหมือนเป็นแผลยุ่ยๆอืมต่อไปนะคะก็เราจะ มาแต่งสีกันโดยที่เอิร์ธจะใช้ ฮึบๆแบบหนึ่ง ที่นี่ละ สีเนื้อสีนี้นะคะกับ สีน้ำตาลกันแล้วอ่ะน้ำตาลน้ำตาลกับดำ แต่งบริเวณขอบขอบ ให้มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง ก็เราจะเริ่มจากใช้ สีเนื้อนี้ก่อนนะคะอายแชโดว์ ทาไป บริเวณขอบขอบ โอเคเราก็ใช้ สีน้ำตาลด้วย ในการละเลียงให้มันดูแบบ ช้ำเลือดช้ำหนอง เห็นปะเพราะมันก็จะดูแบบ ช้ำเลือดช้ำหนองดูแบบเป็นดำๆ รอบๆแผล ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็คือจะใช้กรรไกรคือความจริงใช้เป็นกรรไกรแบบเล็มขนคิ้วหรือแบบกรรไกรอะไรที่มันเล็กกว่านี้ก็ได้นะแต่แบบไม่มีเราก็ใช้กรรไกรอย่างเงี้ยแหละมา ตัดตรงแผลนะคะตรงนี้ระวังนิดนึงอย่าวางโดนเนื้อจริงนะก็คือตัดให้มันดูแบบยุ่ยๆทำให้เกิดแผลนะคะโดยที่ เดี๋ยวนะขอตั้งแป๊บหนึ่ง โอเค เราจะทำการตัด คือเนื้อกาวมันไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่แต่เออชอบนะเออด้วยว่ามันดูแบบเละๆเห็นไหมเออกรีดออกมา ก็จะเห็นเป็นเนื้อกาว ออกแบบนี้มันก็จะเหมือนเป็นแผล ปะ กรีดกรีดออกมา คือถ้าใครรอให้มันแห้งอะค่ะมันก็จะเหมือนแบบ เป็นเนื้อแบบ เนื้อโดนตัดออกมาเห็นชัดๆเลยใช่ไหมแต่ว่าเออชอบอย่างเงี้ยละดูยุ่ยๆดี เราก็ใช้มือช่วยก็ได้นะในการที่แบบ กรีดให้มันดูเป็นรอยแผล อย่างนี้ รอให้กาวมันเซ็ตๆแป๊บๆหนึ่งอืมเราสามารถที่จะเปิดตรงเนี้ยให้มันดูแบบเห็นปะ ขึ้นมาให้ดูเป็นแผลก็ได้ ค่ะแล้วก็หลังจากที่ เราเรียบร้อยนะจากการเปิดบาดแผลรอให้แห้งเรียบร้อยแล้วเราก็มาสร้าง เลือดกันเลยดีกว่า สิ่งที่เราใช้สิ่งที่เออใช้นะคะก็คือ นี่เลยลิปสติกสีแดง อย่างที่บอกนะใครมีสี paint ตัวหรือ อายแชโดว์อ่าเนื้อครีมเนื้ออะไรก็ ใช้ได้นะคะเราก็จะเอาลิปสติกสีแดงเนี่ยอันนี้เออใช้เป็นพู่กัน ทาลงไปที่ แผลเลย เห็นไหม ขออนุญาตถ่ายอย่างนี้นะเนื่องจาก อืม มองไม่เห็นจริงๆ เห็นปะหลังจากนั้นนะคะ เออก็จะใช้สีนี้ สีแบบเลือดหมูนะ มาละเลงทับอีกทีหนึ่งให้มันดูแบบช้ำเลือดช้ำหนอง ก็ทาไปที่แผลเลย เน้นขอบขอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูแบบช้ำเลือดช้ำหนอง แล้วก็เอาอันตัวเดิมนี่แหละมาทาตรงขอบ ให้มันดูแบบเละๆดูแบบ แล้วก็เกลี่ย ให้มันดูเละๆดูแบบช้ำเลือด อืม ค่ะหลังจากที่เราได้มือ zombie แบบนี้แล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือจะเราจะทาเล็บนะคะ ก็คืออยากจะให้เล็บเนี่ย เป็นเหมือนแบบเล็บเปื้อนเลือดโดนเลือดมาอะไรประมาณนั้นเนาะ เออก็เลยจะใช้นี่นะ ยาทาเล็บสีเอ่อออกเลือดหมูนิดนึงนะทามั่วๆเลยก็แนะนำเคล็ดลับในการทาเล็บนิดนึงคือจะเห็นว่าตอนเนี้ยเล็บเอิร์ธมันดูแบบแดงๆใช่ไหมคือเอิร์ธอะจะทาเจ้าเล็บสีแดงตัวเนี้ยรอบนึงก่อนแล้วก็ล้างแบบล้างให้มันไม่ค่อยสะอาดนะคะจะให้เห็นแบบเป็นแบบร่องๆเออร่องๆของรอยล้างที่มันติดอยู่อะไรเงี้ยของยาทาเล็บที่มันติดอยู่ก็จะดูแบบน่ากลัวนิดนึงเนาะก็วิธีการทาเล็บความจริงทาแล้วแต่ใครชอบเลย เดี๋ยวขอวางนิดนึง อย่างเช่นอันนี้นะคะ เออจะทาเป็นลักษณะของเลือดย้อยๆ อืมในความจริงทามั่วๆเลยนะ เออก็ทาให้มันแบบ มันดูแบบเนี่ย เลือดย้อยๆแบบเลอะๆติดมาเห็นไหมเอ่ยเหมือนกล้องมันโฟกัสแต่หน้า เลือดย้อยๆติดมา แล้วเราก็สามารถที่จะทาแบบตรงเนี้ยขอบเล็บ ให้มันดูแบบน่ากลัวอะไรอย่างนี้ได้ ก็ทาให้ครบเลยนะคะ นี่แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือ จุ่มไปให้เหมือนแบบเป็นหยดเลือดแบบนี้นะ แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันมากรีดให้มันดูแบบเป็นหยดเลือดเนี่ยเราใช้ไม้จิ้มฟันแบบเขี่ยออกเนี่ย อืม แล้วก็ที่เหลือก็คือเราก็ทาตามใจเลยนะคะ บางอันเออก็จะทาที่แบบตรงเนี้ยให้มันแบบนี้ ทาทั่วทั้งเล็บแบบเละๆแบบนี้ อะไรอย่างนี้ก็คือแล้วแต่เราเลือกที่จะดีไซน์เลย นี่อย่างนี้เออทาออกมา ห้านิ้วเป็นแบบนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะกับ zombie hand มือ zombie ที่เราจะไปเฉิดฉายกันในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็เอิร์ธรู้สึกว่ามันค่อนข้างติดขัดนิดนึงคือเอิร์ธไม่รู้ว่าเอิร์ธจะแบบวางมือตอนทำให้แบบทุกคนดูยังไงแบบ เพื่อให้เอิร์ธทำออกมาถนัดแล้วก็แบบนั่นด้วยอ่ะก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ครั้งหน้าเอิร์ธจะพยายามพัฒนาให้มัน โอเค ให้มันดีขึ้นเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะดูวิธีการทำแบบเต็มๆนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในบล็อกเอิร์ธนะ เดี๋ยวเอิร์ธจะทำเป็นเทคเป็นรูปภาพพร้อมเลย ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมมา subscribe กันหรือว่าจะมากดไลค์พูดคุยกันในเพจหรือว่าดูเคล็ดลับต่างๆนะคะ ก็ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้ว ถ้าครั้งหน้ามีอะไรจะมาแนะนำกันใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Around you, I don't feel together. Doesn't feel right at all. Together, together we built our wall. Together, holding hands we'll fall.